พาเที่ยวชมแม่น้ำอีกข้างหนึ่งเนะเาะพาสมสามเณน,นกำลังจะพากันไปสันเพียนในปาอา่าฝนกับกำลังตกเลยนะตอนนี้เนาะ อันนี้คือแม่น้ำไฮเนาะหรือว่าน้ำเทินหินบุญน,น้ำเทินเนาะบวกกับน้ำไฮมาเป็นสายใหญ่เลยเที่ยวธรรมศาตร์ลองเหือตามลำน้ำเนาะ ตาฟังก็กําลังเจียนเนาะตอนนี้เจียนออกเจียนออกน้ําก็ขึ้นหลายน้ําคุณเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกแฮง สำสสยนี่เป็นบอลลอดเลียงสาวเมืองคุณคำเพิ่ได้นนำใส้เขาการเห็ดเขื่อนยี่ฟ้าและกาเป็นบอลทำมาหากินพร้อมกับทำการปลูกฝังอยู่ในแคมแม่นม้ำแห่งนี้ บ้นหาปูหาป่า ตอนนี้ก็ใกล้จะหอดทาทาเหือที่เขาจะขึ้นไปสันเพนย,ยู่ทชินาพอกแย่เนาะวันนี้เนาะอ่าวนนมนต์มาสันเพนแล้วก็มานอนจะคืนหนึ่งเพื่อแพร่บุญกุศลให้กับเจ้าที่เจ้าให้เจ้านา น้ำกับ,บ่ค่อยแห้งปันไหนในช่วงนี้จะแห้งในช่วงเดือนเก mm ้า hmm. เดือนสิบเพราะช่วงนั้นฝนจะเล็กอทางพนกับไม่ออกมันกำลังขามเหือนะไปเห็ใไ้ไถนาะ หอดแล้วตอนนี้นะหอดเฮ่บัเาจะขึ้นเอาหัวครับพี่ตัวยงลงหนีบอะไรได้หอดแล้วบนีแต่ว่าเงือจอดสีละ เอาขึ้นไปมันี้นะีแล้วอ่ะเออออาวโอ้ขึ้นนี่ได้บอบอกยะบอกนมาคนเอาเครื่องแน่มาแม่ไแม่ ายานหมื ah, ああ่นเสียไอยเป็นสี่สิบสี่สิบกลับมาอย่างไหนโอ้เอาไปโทรเิ่นว้ได้ เออบ่เทอะเเธอตยกไมพ่ออีบเขา i บุม so ีเลยเาไนยเขาททเขูเสียงออจดเบอร์ตยกไว้เด้อตอนแรงเรามาฮับคู่ปสิทธ์เด้อตอนนี้เขาจะกำลังไถนาเสียงอึดโอ้ใส่รถไถไถรถไถง ่ะฮวดแล้วฮอดทีฮวัดทางแล้วตอนนี้เนาะเสร็จส่วนงานรรมาสัตบานาโอ้ผู้ใดเอารถถไหยง่มาพี่เสียนโอ้ทีนี้เลยบอด้ไสรถถน้อยเลยรถถ่ายง่ยฟันเลยเนาะ ขึ้นยี่ไสนเทีงนี่ไะขึ้นนี่กินสันเทนที่นี่เออป้าทุกคือป่าลายแทะมาที่ไสนนี่<อ>น้อ,องสะว่าเอา้าเมียพ้ผอ,อ,อก,การกันมาโอ้โอ้มีแม่ครัวแล้วเฮาเมื่อนี้นะี่นี่แม่ครัวกำลังหุงแต่งอาหารเนาะนี่อาหารอาหารท้องนาได้นี่อ่า ทองนาแท้ๆเลยเนาะอันนี้คือบอนที่เราจะนอนเมื่อค่ำนี่แหละเนี่ยเนาะบอนที่เราจะนอนเมื่อคำ่ำเนะขอจบการพาเที่ยวชมธรรมชาติไปแต่เพียงเท่านี้กอนเนาะติดตามสมกันตอนต,ต่อไปสบายดี